สวัสดีนักศึกษาครับ วันนี้เราจะมาต่อกันในส่วนที่ สอง ก็คือส่วนของการทำรายงาน หรือที่เราเรียกกันว่า Report นั่นเอง การสร้างก็สามารถทำได้ง่ายๆ ไปที่ Ribbon Create ครับ แล้วก็ไปตรงกลุ่มของ Report ตอนนี้นะครับเราอยากจะแสดงรายชื่อของนักเรียนที่เข้ามาลงทะเบียนในภาคเรียนนี้ครับว่ามีนักเรียนใครบ้างอยู่ชั้นอะไร เราก็สามารถทำได้ง่ายๆเลยครับ ตรงส่วนนี้นะครับเราสามารถสร้างเป็น Query ก่อนก็ได้ หรืออาจจะใช้การสร้างด้วยการทำ Report Wizard เลยก็ได้ ครูก็เลยจะแนะนำในการสร้างโดยเครื่องมือ Wizard เราไปคลิกที่ Report Wizard ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ตอนนี้เราต้องการแสดงผลตารางให้ออกมาเป็นในรูปแบบของรายงาน รูปแบบที่เรากำหนด เราก็เพียงแค่เลือกตารางที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ทำการเลือกส่วนที่เราอยากจะให้ลงเป็นแผ่นรายงานหรือว่ากระดาษรายงานของเรานะครับ ตอนนี้ครูก็เอารหัสนักเรียน ชื่อนักเรียน แล้วครูอยากจะได้ชั้นของนักเรียนด้วย อยากจะรู้ว่านักเรียนชั้นไหนมีการลงซัมเมอร์เยอะ รวมถึงเบอร์โทรศัพท์ของนักเรียนด้วยนะครับ ต่อมาก็กด next เสร็จเรียบร้อยครับ อันนี้คือแผ่นรูปแบบรายงานของเรา ถ้าเราต้องการรูปแบบปกตินะครับ เราก็สามารถกด next ต่อได้เลย ตรงส่วนนี้ครับ เป็นการเรียงข้อมูลนะฮะ อะไรก็ตามที่เป็นรหัสครับ มันก็จะได้รันรหัสได้จากน้อยไปมากหรือว่าจากมากไปน้อยก็แล้วแต่เรานะครับ แล้วก็กด next ต่อ เสร็จเรียบร้อยนะครับ รายงานของเราครับ โดยส่วนใหญ่แล้วรายงานของเราจะเป็นกระดาษแนวตั้ง มันก็จะถูกเซตค่าไว้เป็น portrait หรือว่าเป็นแนวนอนก็แล้วแต่เรา หรือจะไปกำหนดขนาดกระดาษเองก็ได้ แล้วก็การแสดงผลการจัดวางครูเลือกแบบ Tabular ครับ เพราะว่าต้องการผลลัพธ์ออกมาเป็นลักษณะของข้อมูลในแบบตารางนะครับ แล้วกด next ครับ เมื่อกด next เสร็จร้อยแล้วนะฮะ อันนี้ครูก็ขอตั้งชื่อเป็นก็คือเป็นข้อมูลนักเรียนนะครับ เราอาจจะ preview เลยก็ได้ หรือว่าเราจะ modify อันนี้เรา preview เลย เราก็ preview เลย เราก็จะมีข้อมูลแสดงออก สอง คนมาจากตารางนี้ครับ เนื่องจากนักเรียนของเรามีอยู่ สอง คนแค่นั้น มันก็จะแสดงตามข้อมูลที่เรากรอกไว้ในตาราง ตอนนี้รายงานของเราครับ ครูขอจัดส่วนของรายงาน ครูจะใช้เป็น pop up แล้วก็ตรงนี้ทำตัวหนาใส่สีอะไรก็แล้วแต่ ต่อมาครับด้านบนครับ เราก็ไล่แก้เลยครับ ด้านบนนักเรียนดูให้ดีนะครับว่าตรงส่วนไหนเป็นแคปชั่น มันจะมีการแสดงผล สอง ส่วน เราต้องสังเกต ก็อาจจะจัดกึ่งกลางก็นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราลอง preview ดูครับ อาจจะเซฟก่อนหนึ่งครั้งครับ แล้วก็ preview ดู เราก็จะเห็นกระดาษรายงานของเราครับ ตอนนี้กระดาษรายงานของเราไม่มีเส้นขอบนะครับ ในแต่ละ field เนี่ยก็จะเป็นการแสดงผลเปล่าๆ ถ้าเกิดว่าเราอยากให้มันแสดงผลออกมาเป็นตารางเลย เราจะต้องทำการคุมส่วนต่างๆ ที่แสดงผล อย่างเช่น field แล้วก็ label เนี่ยฮะ เราก็ไปกำหนดลักษณะเส้นที่เป็น border เป็น border ก็กำหนดสีของ border มา แล้วก็ลองวิวดูใหม่ อ่าเห็นไหมครับ มันก็จะเป็นลักษณะตารางและตัวอย่างแรก อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับทำการเซฟครูจะทำการสร้าง field ครับ แล้วก็มีการคำนวณเข้าไปด้วย คราวนี้เราก็ไปทำรายงานอีกสักหนึ่งฉบับ ครูก็ไปเลือกที่ Report Wizard ครับ และ Report Wizard ตรงนี้ครูก็จะทำการสร้าง ตอนนี้ครูจะเอาข้อมูลการลงทะเบียน ก็เอาบิลศัพท์เลขที่ใบลงทะเบียนมา รหัสวิชาที่ลงทะเบียน และแต่ถ้าเราเอารหัสวิชาที่ลงทะเบียนมาเฉยๆในการแสดงผลจะเห็นแค่รหัส เราจะต้องไปเอาชื่อวิชามาด้วย เราเอาจำนวนหน่วยกิตจำนวนชั่วโมงมาด้วยก็ได้ครับ และเราก็กลับไปที่เดิมครับ แล้วก็เอาหน่วยกิตละมาด้วยก็ได้ ตรงหน่วยกิตละตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นหน่วยนับที่เรากรอกเข้าไป เรากรอกเลขอะไรมันก็จะแสดงผลให้เรานะครับ กด next ต่อมาครับ ตรงส่วนนี้เราไม่ปรับอะไรก็ได้นะครับ หรือว่าเราอาจจะปรับเป็นข้างบนเป็นส่วนของรายวิชา เสร็จเรียบร้อยกด next ถัดไป ต่อมาเช่นเดิมครับ เรียงรหัสหรือว่าคีย์หลักของแต่ละชุดข้อมูลนั่นเอง แล้วก็ทำการกด next เสร็จเรียบร้อยครับ เลือกเป็น tabular เหมือนเดิมครับ กด next แล้วก็ตั้งชื่อมันหน่อย เดี๋ยวพอเยอะๆเข้าแล้วมันจะลืมนะฮะ finish เลยก็ได้ครับ โอเค พอเราได้ finish มันก็จะมีการแสดงผลข้อมูลออกมา ข้อมูลตรงนี้เป็นข้อมูลการการลงทะเบียน มีรายวิชาที่ลงทะเบียนเนี่ยจำนวน สอง รายวิชา เราก็ทำการเซฟข้อมูลที่ได้เกิดจากการบันทึกรายการตรงนี้ ตรงหน้าฟอร์มหลักของเรา มันจะมีข้อมูลนะก็จะดึงข้อมูลมาแสดงผลในใบรายงานของเรานั่นเอง ตอนนี้เราไปทำการปรับแต่งใบรายงานของเราให้มันมีลูกเล่นแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยการคลิกขวาไปหน้าดีไซน์ ตอนนี้ครูก็ขอตั้งชื่อแดงอะไรก็แล้วแต่นะ ต่อมาครับ ก็ทำการแก้แคปชั่นด้านบน ตรงส่วนของ label ด้านบนนะ โอเค ก็จะได้ข้อมูลประมาณนี้อ่ะพอเราจัดเรียบร้อยแล้ว เราจะเห็นว่ามันมีการแสดงผลออกมาสามหน่วยกิตหน่วยกิตละสองร้อยห้าสิบ บาท ตรงนี้ครับครูอยากได้การแสดงผลลัพธ์ตรงนี้เป็นเงินรวมต่อรายวิชาเนี่ยเท่าไหร่ ก็สามารถทำได้ง่ายๆ ตอนนี้เราไม่ได้สร้าง query มาใช้หลักการสร้างรายงานโดย Report Wizard เราก็เลยต้องเข้าไปเขียน query ที่ซ่อนอยู่ในฟอร์ม ด้วยวิธีการดังนี้ ก่อนอื่นเลยครับ ให้เราดับเบิลคลิกมุมซ้ายบน แล้วก็เข้าไปที่ Data ครับ ตอนนี้ให้เราทำการคลิกจุดๆๆนะครับ หรือเพิ่มเติม เสร็จเรียบร้อยเห็นไหมครับว่าเราจะเห็น query ที่มันสร้างมาโดยคำสั่ง report wizard เราก็ทำการเขียนฟังก์ชันเดิมเลยนะครับว่าให้เอาอันนี้อาจจะตั้งชื่อว่า total สี่ แล้วก็หน่วยกิตครับ ถ้ามี export อย่าลืมลบนะครับ หน่วยกิตคูณกับจำนวนบาทแล้วตอบโอเค เราก็ลองทดสอบโดยการ preview ก่อนนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีการแสดงผลออกมาแล้วว่า สาม หน่วยกิต หน่วยกิตละ สองร้อย มันจะเท่ากับ หกร้อย บาท เราก็ทำการเซฟ เซฟเสร็จเรียบร้อยครับ วิธีการก็ให้เราไปสร้างกล่องขึ้นมา ตอนนี้เราจะใช้ text box นะครับ แต่ครูขอเอา text box ที่ มีอยู่แล้วมาทำการใช้งานเลย แต่อย่าลืมนะครับ ถ้าเรา text box เก่ามาเราจะต้องทำการลบโค้ดทิ้งก่อน หรือว่าเราจะลากใหม่มาก็ได้นะฮะ ก็แล้วแต่เราสะดวก ตอนนี้ครูก็ทำการ copy text box มาเรียบร้อยนะครับ text box ที่ไม่ได้ผูกกับโค้ดไว้ มันจะขึ้นว่า unbound ขั้นตอนคือให้เราทำการดับเบิลคลิกที่ text box ที่เราต้องการให้แสดงผลข้อมูลนะครับ ต่อมาให้เราเลือกที่ Control Source ครับ แล้วก็เลือก Total สี่ เห็นไหมครับ Total สี่ ที่เราคำนวณไว้เมื่อสักครู่นี้จะปรากฏทำการคลิกเสร็จเรียบร้อยครับ กด Save แล้วลองวิวดู เห็นไหมครับ เราจะเห็นว่ามันมีการคำนวณโปรแกรมกราฟิกครับ สาม หน่วยกิต สี่ ชั่วโมง หน่วยกิตละ สองร้อยห้าสิบ บาท ก็จะเท่ากับ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนั่นเอง อันนี้ถือว่าเป็นตัวอย่างในการใช้งาน Report เป็นวิธีการที่รวดรัดตัดตอนเหมาะสำหรับนักเรียนที่เอาไว้ดูเป็นแนวทางในการสอบมาตรฐานวิชาชีพในส่วนของการจัดทำโปรแกรมฐานข้อมูลครับสำหรับในการติวครั้งนี้ขอให้นักเรียนเอาไปประยุกต์ใช้งานกันให้ได้ตรงตามข้อสอบ แล้วครูก็ขอให้นักเรียนทุกๆคนสอบผ่านได้อย่างราบรื่น สวัสดีครับ